สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
เอาละครับคุณผู้ชม เข้าสู่ช่วงตื่นตาตื่นใจ กับการแข่งขันท้าประลองตะหลิวทองคำกับวัตถุดิบหนึ่งเดียว ฮ่อยจ๊อปลาทู หน้าตาดูดีดีซึ่งวันนี้พี่น้อยเขาขนมาให้ประลองแบบจัดเต็มณลานวัดคลองโคลนจังหวัดสมุทรสงครามอ้าววันนี้วัตถุดิบเป็นโจทย์ใหม่อย่างฮ่อยจ๊อปลาทู แล้วแม่ครัวของเราจะปรุงรสชาติออกมาได้อย่างไร ก็ต้องตามไปชมกันได้ในรายการวันนี้
ก็แสนดี
เย้ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากลับเข้ามาอยู่กันต่อนะคะสำหรับการแข่งขันค่ะ รายการท้าชนก้นครัวตอนนี้เนี่ย
ถูกต้องค่ะ
เราสองคนนะคะกุ๊กไก่แล้วก็พี่โกโก้ค่ะ เรามาอยู่กันที่ลานประลองการแข่งขันแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ ถูกต้องก็
สองทีมด้วยกันสำหรับการแข่งขันในวันนี้
ถูกต้อง
และเราก็อยากจะทำความรู้จักกันแล้วนั่นเองนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาแนะนำฝั่งของกุ๊กไก่ก่อนเลยกับทีมเจ๊น้อยจอยปลาทู
อือหือ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
นะพี่น้อยแล้วก็พี่น้องนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
อือหือ
สวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวเชิญยืนก่อน
คุณพี่ท่านไหนชื่อน้อยคะ
นี่ท่านนี้อ่ะเชิญเลยค่ะ
อืมเชิญเลยค่ะ
อยู่ตรงนี้ก่อนเลย ฝั่งนี้มาเรียบร้อยแล้วฝั่งของคุณพี่ล่ะคะพี่โกโก้
และเรียนเชิญทีมนะคะ ทีมกระดานเลนค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ
เชิญค่ะ นี่
นะคะเต็มเปี่ยมไปด้วยนะคะ คุณพี่วันและคุณพี่ละออขอเรียกว่าคุณป้าวันและคุณป้าละออแล้วกันเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ
มาทำความรู้จักกันทั้งสองทีมนะคะ
เอาทีมเธอก่อนอืม
ได้เลย พี่น้อยกับพี่น้องสองท่านเป็นอะไรกัน
ค่ะ
พี่น้องกันค่ะ
เป็นพี่น้องกันค่ะ พี่น้อยกับพี่น้องเนี่ยทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อ พี่คะพี่ขายจ้อปลาทูอยู่แล้วค่ะ
ขายจ้อปลาทู ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมค่ะที่กุ๊กไก่ทราบมาเนี่ย เป็นจ้อปลาทูแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้น จริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ
จริงค่ะ แล้ววันนี้จะมาทำเมนูอะไรแข่งขันกันคะ
จ้อปลาทูห้ารสค่ะ
นี่ ในเมื่อฉันมีความสามารถเรื่องของจ้อปลาทู
ค่ะ
วันนี้ทีมของกุ๊กไก่ค่ะก็จะทำจ้อปลาทูห้ารสจ้านี่
อือฮึ อือฮึเอามาที่ทีมของดิฉันกันบ้างดีกว่านะคะทีมกระดานเรนนะคะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้เนี่ยเมนูของเราจะเป็นอะไรคะ
หอยจ้อผัดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
หอยจอซึ่งผัดไปเต็มเปี่ยมชอบคำว่าเต็มเปี่ยมนะ
หอยจ้อ เออเออ
ไปด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ใครเป็นหัวหน้าทีมคะ
ค่ะ
เนี่ย
พี่ด้านนี้เป็นหัวหน้าทีมใช่ไหมคะ ขออนุญาตยืนฝั่งนี้นะคะ
คุณป้าวัน
คุณป้าวันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ป้าออค่ะ
คุณป้าละออคุณป้าวัน
ป้าละออนะคะเตรียมเมนูนี้นานไหมคะ ในการคิดค้น
ก็ไม่นานเท่าไหร่
ก็ไม่นาน
ไม่นานนะจ๊ะทีมเธอหนึ่งปีใช่ไหมทีมฉันไม่นานพูดเลย
ทีมฉันเมื่อกี้นี่เอง
เมื่อกี้เอง
ทีมฉัน professional แบบดูเป็นมืออาชีพซึ่งวัตถุดิบของสองทีมก็จะมีพระเอกของเขานั่นก็คือเจ้าจอปลาทูใช่ไหมคะไม่ใช่ณเดชน์ก็คือเจ้าจอปลาทูใช่ไหมคะ
นะทำไม ณเดชน์คุกิมิยะ
ค่ะ
แต่ว่าวิธีการที่จะนำมาผสมกันนั้นจะเป็นอะไรและอย่างไรเราไปเริ่มที่ทีมกุ๊กไก่เลยดีกว่า
จ้ะ ได้ค่ะถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งสองทีมนะคะประจำที่ก่อนเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะวันนี้การแข่งขันของเรานะคะวัตถุดิบนั่นก็คือจ้อปลาทู
ชื่อค่ะ
กับสองเมนูนะคะจ้อปลาทูผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะจากทีมกระดานเลนนะคะฝั่งพี่โกโก้
ค่ะ อือหือ ถูก
และฝั่งหมูไก่นะคะทีมเจ๊น้อยจ้อปลาทูนะคะเจ๊น้อยจ้อปลาทู
อือหือ เจ๊น้อยเจ้าปลาทู
<laughs> ทำเป็นจ้อปลาทูห้ารสนั่นเองค่ะ
ถูก
เอาล่ะตอนนี้
เริ่มเลยนะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามารู้จักกับวัตถุดิบของฝั่งทีมเจ๊น้อยจ้อปลาทูก่อนดีกว่า
สำหรับส่วนผสมของเมนูจ้อปลาทูห้ารสก็ได้แก่ห้อยจ้อปลาทูน้ำปลาน้ำตาลทรายเม็ดมะม่วงหิมพานต์น้ำมะนาวพริกหวานเหลืองแดงพริกแห้งทอดนมสดน้ำพริกเผาน้ำมันหอยเม็ดแปะก๊วยน้ำมันพืชกระเทียม
มาถึงในทีมนี้กันบ้างดีกว่านะคะส่วนผสมของทีมนี้นะคะกระดานเลนนะคะมาดูว่าความแตกต่างระหว่างห้ารสกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั้นจะมีอะไรเริ่มจากนี่เลย
ส่วนผสมของเมนูห้อยจ้อปลาทูผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้แก่ห้อยจ้อปลาทูน้ำมันพืชเม็ดมะม่วงหิมพานต์น้ำตาลทรายพริกหวานเหลืองแดงเขียวพริกไทย หอมใหญ่ต้นหอมและกระเทียม
มาลุ้นกันนะคะว่าทีมไหนค่ะจะคว้ากันไปสำหรับตะหลิวทองคำของเรา
Yes ด้านนี้เลยค่ะ
เอาล่ะตอนนี้นะคะพร้อมแล้วสำหรับการแข่งขัน
อือฮึ
เรามานับถอยหลังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
พร้อมนะ ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
start
ลุยค่ะ เอาล่ะนี่เลยสำหรับขั้นตอนการทอดของเราทุกครัวเรือนนะคะแนะนำเลยค่ะว่าถ้าเกิดอยากจะทำอาหารให้อร่อยนะคะแน่นอนจะต้องมีเวิลด์แก๊สอยู่เคียงข้างทุกครัวเรือนของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนก็ตามค่ะก็จะอร่อยแล้วก็ทำให้กับข้าวของคุณเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะสุกเร็วมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
รสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นเองนะคะกับเวิลด์แก๊สค่ะอ่ามาตอนนี้ฝั่งของกุ๊กไก่ค่ะคุณผู้ชมเอาจ้อปลาทูนะคะลงไปทอด
อ่าฮะ
ได้ยักษ์น้อง
แล้วเองนะคะ
เริ่มต้นด้วยที่ทั้งสองทีมต่างก็ต้องนำห้อยจ้อปลาทูที่ผ่านการหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำลงทอดในกระทะจนสุกซะก่อน
มองจากมุมนี้เนี่ยเรารู้สึกเหมือนมันเป็นแบบฟองเต้าหู้อ่ะ เออแต่มันไม่ใช่นะจ๊ะมันคือจ้อปลาทูที่ผ่านการคิดค้นมาแล้วเป็นเวลาแรมปีนั่นเองแต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาชิมกัน
ซึ่งจุดเด่นของจ้อปลาทูพี่น้อยที่เห็นได้ชัดก็คือจะไม่มีกลิ่นคาวและเนื้อไม่แตกยุ่ยซึ่งจุดนี้ก็จะต้องผ่านการทำแบบลองผิดลองถูกจนได้ห้อยจ้อปลาทูหนึ่งเดียวนี่แหละครับ
โอเคของดิฉันทอดเสร็จแล้วนะคะ
จ้า จ้อปลาทูรสชาติเนี่ยจากที่แบบพี่น้อยชิมมาหลากหลายครั้งเป็นแรมปีเนี่ย จ้อปลาทูรสชาติเป็นยังไงคะพี่
มันก็ มันต้องได้รสชาติอะค่ะ มันเป็น หวาน เอ่อ หวานนิด เค็มนิด ๆ ค่ะ
อืมหวานนิดๆเค็มนิดๆเดี๋ยวถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากรู้กุ๊กไก่อยากรู้แล้วว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวรอละกันนะคะ
ไอโมบายไอพอด
เมื่อทอดห้อยจ้อปลาทูเรียบร้อยแล้วก็มาถึงขั้นตอนของการทำน้ำจ้อปลาทูห้ารสกันแล้วล่ะครับซึ่งรสชาติก็ต้องให้พอดีกันทั้งเค็มหวานมัน
ทุกอย่างสุดยอดยอดสุดซื้อสดนะ ดีโฟนอินโฟนสมาร์ทโฟนไอโฟนเขาบอกให้คนนะเอาไปให้หมดโน้ตบงโน้ตบุ๊กของทันยุค
และออกเผ็ดนิดๆเรียกว่าห้ารสชาติก็ต้องพอดีกันล่ะครับ
เอาอะไรใส่ลงไปคะ
เทียมค่ะ
กระเทียมนะจ๊ะที่เราสับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฉันชอบแอบดู
เออเดี๋ยวสิ
อู้นี่เป็นน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยณ
อันนี้ใส่อะไรเอ่ย
จุดจุดนี้
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลานะคะตอนนี้เราอยู่ในช่วงการปรุงรสนะจ๊ะ
น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะและใส่น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายจ้ะ
เรียกได้ว่ารู้รสมือตัวเองดี
นี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่นะจ๊ะแล้วก็นม
ใส่นมด้วยนี่พี่ทำขนมหวานหรือว่าทำของคาวคะ
โอ้ ของข้าวค่ะคุณ
เขาพาไปกินอาหารชั้นยอดที่ เอ็ม เคฮอตพอตซูมิชาบูชิ
ข้ามมาทางฝั่งทีมกระดานเลน เมื่อทอดห้อยจ้อเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนของการเตรียมเครื่องลงผัดกับเจ้าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซึ่งรสชาติก็จะต้องออกมาเค็มหวานมัน
ฟินจังเหรอ เสื้อผ้าให้ซื้อแต่แบรนด์ดีๆจีอัพ ทีเอทูแซแดปเตอร์ มีคุ
เข้ารสชาติเข้าเครื่องละครับ
เพอร์เฟกเล็กจิ๋วเขาบอกชิวๆซื้อไว้ให้
เช่นเดียวกันกับของดิฉันนะคะเมื่อกี้เนี่ยเจียวกระเทียมแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปหลังจากนั้นนะคะเราใส่น้ำมันหอยลงไป
เอาล่ะ ค่ะ จ้า
แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงรสบางชนิดนะคะ
เฮ้ย ค่ะ
ใช่
รู้สึกว่าเหมือนขนมแล้วอ่ะ
ใช่
เหมือนขนมเหมือนกันเลยอ่ะดูสิ
แล้วก็มีกลิ่นที่แบบว่าน่าเย้ายวนใจแล้วก็ฉันก็ใส่ผักนะจ๊ะเพิ่มสีสันให้กับอาหารของคุณด้วยการใส่ผักลงไป
อ่า นี่ พี่โก้ค่ะ
ค่ะ
เท่าที่ชิมแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรสชาติใหม่ที่น้องไม่เคยชิมมาก่อน
จริงปะ
เป็นรสชาติใหม่ที่ไม่เคยแบบ
เอาละ เอาถ้วยนี่
สัมผัสลิ้นมาก่อนน่ะ
เอาไว้นั่นนะ ไอ้นี่มันค่ะ
และตอนนี้ ตอนนี้
อะไรอะ เอาไว้นี่จอ
เจ๊น้อยกับเจ๊น้องของกุ๊กไก่นะคะนำจ้อปลาทูลงไปผัดแล้วค่ะ
และ
และอีกหนึ่งอย่างค่ะพี่โก้ที่ทีมกุ๊กไก่ใส่ไปแล้วนะคะนั่นก็คือเม็ดแปะกล้วย
ขา ฉัน
ปกติจะทานเม็ดแปะ
ฉันว่ามันเก๋ตรงเม็ดแปะก๊วยใช
ก๊วย
่
กับนมสด เม็ดเม็ดแปะก๊วยกับน้ำเชื่อม แล้วนี่คืออะไร อยากจะบอกว่าโห
ชิมดิน้ำตาลพอป่ะ
ตอนเวลาเตี่ยพาไปทานข้าวอ่ะ
อ่าฮะ
สั่งเม็ดแปะก๊วยกับแบบรังนกอะไรเงี้ยอร่อยเหาะมาก
ค่ะเออ
น้ำตาล
แต่วันนี้เม็ดแปะก๊วยไปอยู่ในเมนู
เอาทีละน้อย
อยากพาเตี่ยมากินด้วยอ่ะ โอ้ตายละ
แกก็จะมาคิดถึงเตี่ยในตอนนี้คิดถึงฉันสิ
ฉันคิดถึงเตี่ย
อ๋อเหรอ
เห็นเม็ดแปะก๊วยแล้วคิดถึงพ่อ
มาใส่ละ
เออ
เตี่ยเม็ดแปะก๊วยมาผัดข้าวเลยด้วยนะ ไม่ได้กินแค่รังนกอย่างเดียวนะ
อ๋อ inner เตี่ยคือเม็ดแปะก๊วยก็กำลังนกเหรอ
เออใช่เม็ดแปะก๊วยกับนมสด เป็นอะไรที่ตั้งแต่เด็กแล้ว บังคับให้กินยังเลย กินลูกกินกินดีลูกดี แต่มันดีเราก็รู้ไง
ไม่เหมือนแม่ฉันได้กินข้าวกับแตงโม ดีดี
เออเออเออแต่ไม่เคยกินนะ
แม่แม่ฉันกินข้าวกับแตงโม inner แปลกดีฉันชอบ
เอ้ยแต่จะเก๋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 เอ้ยนี่ไง
เออเออเออ นี่ของดิฉันโรยผักหอมไปแล้วขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมคะคุณพี่
หวาย หวายเป็นผักชีโรยหน้า
ต้นหอมอย่าไม่ใช่ผักชี
อ้าว <laughs> หวายงั้นเปลี่ยน
ต้นหอมหวายต้นหอม
งั้นเปลี่ยนต้นหอมโรยหน้า
ต้นหอมเก้าสิบสี่
หวาย
อี เอฟ เอ็ม เลยจะพูดทำไม
เออเอามา
เสร็จแล้วใช่ไหมคะทีมกระดานเลนของเรา
แล้วค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ ถือว่าอ๋อยัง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 นิดนึงนิดนึงนิดนึง
มีการประดับประดานะคะอย่างน่าสนใจ
ค่ะ เอาละเอาละเอาละ ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะใกล้แล้ว มาแล้ว และตอนนี้ เมนูของทีมเจ๊น้อยจ้อปลาทูกับเมนูจ้อปลาทูห้ารส เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ นี่ จ้อปลาทูห้ารสเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีรสอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะฝั่งพี่โกโก้ล่ะเป็นยังไงบ้าง
ฝั่งของเรานะคะทีมกระดานเลนนะคะกับเมนูจ้อปลาทูผัดเป็นม่วงหิมพานต์นะคะก็เสร็จแล้วเช่นกันหน้าตาออกมาแบบนี้น่ารับประทานทีเดียว
เปรี้ยวไหม
เย
ค่ะสีสันสดใส yes
้ นี่
นี่เลย
สองเมนูค่ะโอ้โห
อื มกลิ่นหอมยุ่นยั่วหน้าน้ำไหลๆ
ใช่แล้วนะคะ
พูดเลย
เอาล่ะพี่โก้ตอนนี้เนี่ยทั้งสองเมนู
ค่ะ ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถูก
และก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงอยากจะรู้แล้วนะคะว่ารสชาติของจ้อปลาทูเป็นยังไง
ถูก
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาชิมกันกับสองเมนูนี้นะคะแล้วมาดูกันค่ะว่าเมนูไหนจะถูกอกถูกใจแล้วก็ถูกปากนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลคลองโคนกันไปแล้วก็
ถูก ค่ะ
คว้ากันไปกับตะลุยทองคำในรายการท้าชนก้นครัวค่ะ
ก้นครัว สักครู่เดียวค่ะ